ปัจจุบันโลกประสบปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมจากภาวะโลกร้อน ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องร่วมกันแก้ไขปัญหาโดยเร็วที่สุด รัฐบาลได้มีการออกเป็นนโยบายวันต้นไม้ประจำปีของชาติ และกำหนดให้มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวทุกประเภทให้ได้ร้อยละ ห้าสิบห้า ภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ
ผมขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมมือในกิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างดี ถือว่าทุกท่านได้ร่วมแรงร่วมใจเสียสละในการเป็นจิตอาสาสร้างป่าเพื่อรักษาน้ำภายในบริเวณสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอให้ทุกท่านช่วยกันปลูกและร่วมบำรุงรักษาต้นไม้ทุกต้นให้เจริญเติบโตเป็นปอดของคนบุรีรัมย์ต่อไป ผมขอเปิดโครงการท้องถิ่นอาสาสร้างป่ารักน้ำเนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์และขอเชิญทุกท่านร่วมกันปลูกป่าปลูกต้นไม้โดยพร้อมเพรียงกัน
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม